ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ สิบหก เดือนมีนาคม ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เป็นการดีที่เจ้าจะรู้ถึงความอ่อนแอของตัวเอง เพราะสิ่งนี้จะช่วยให้เจ้าเพ่งมองมาที่เรา ผู้เป็นกำลังและความเข้มแข็งของเจ้า ชีวิตที่บริบูรณ์ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นชีวิตที่มีสุขภาพดีหรือมั่งคั่ง แต่เป็นชีวิตที่ดำเนินไปด้วยการพึ่งพาเราอยู่เสมอ ลูกเอ๋ย แทนที่จะพยายามยัดเยียดวันนี้ลงไปในแม่พิมพ์ซึ่งเจ้าได้คิดสร้างไว้ในใจก่อนแล้ว จงสงบใจของเจ้า และคอยดูสิ่งที่เรากำลังจะทำกับชีวิตของเจ้า การทำเช่นนี้จะปลดปล่อยเจ้าให้เป็นอิสระเพื่อเจ้าจะมีความยินดีเต็มเปี่ยม และสามารถค้นพบแผนการของเราได้ นี่เป็นสิ่งที่ดียิ่งกว่าการพยายามทำให้ทุกสิ่งเป็นไปตามสิ่งที่ใจเจ้าต้องการหรือวางแผนไว้ ลูกเอ๋ย อย่าเคร่งเครียดกับตัวเองให้มากเกินไปเลย จงทำใจให้สบายและหัวเราะไปกับเราเถิด เจ้าจะกังวลในสิ่งใดอีกเล่า ในเมื่อเราอยู่เคียงข้างเจ้า เราสามารถช่วยให้เจ้าทำทุกสิ่งได้อย่างแน่นอน หากสิ่งนั้นเป็นความตั้งใจของเรา ยิ่งวันของเจ้ายากลำบากมากขึ้นเท่าใด เราก็ปรารถนาจะช่วยเจ้ามากขึ้นเท่านั้น ความวิตกกังวลเป็นสิ่งที่ห่อหุ้มตัวเจ้า และกักขังเจ้าไว้ในความคิดของตัวเอง เมื่อเจ้าเงยหน้าหาเรา และกระซิบเรียกชื่อเรา เจ้าก็ได้หลุดพ้นจากพันธนาการนั้น และรับความช่วยเหลือจากเรา จงเพ่งมองมาที่เรา แล้วเจ้าจะค้นพบสันติสุขในเรา อาเมน และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในฟิลิปปีบทที่ สี่ ข้อที่ สิบสาม ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าข้าพระเจ้าเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพระเจ้า และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในสุภาษิตบทที่ สิบเจ็ด ข้อที่ ยี่สิบสอง ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ใจร่าเริงเป็นยาอย่างดี แต่จิตใจที่หมดมานะทำให้กระดูกแห้ง อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
ให้พระเยซู โปรดคุ้มครองให้เธอปลอดภัยทุกเวลา แม้นานเพียงไหนเธอจงรู้ไว้ว่า ข้างๆเธอนั้น มีพระองค์กับฉัน อยู่กับเธอทุกวัน